สวัสดีครับ พี่น้องชาวรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผอ.วิธานพรหมสินธุศักดิ์ด้วยครับ ในบรรดาคนที่รู้จักผอ.วิธานพรหมสินธุศักดิ์เนี่ยผมคิดว่า ในแวดล้อมผอ.วันนี้ไม่มีใครรู้จักท่าน นานเกินผมนะครับ เพราะว่าผมรู้จักผอ.วิธานตั้งแต่เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดอินทารามเมื่อปี 2525 ผมเนี่ยเป็นครูโรงเรียนวัดอินทารามเมื่อปี 2523 นะครับ เด็กชายวิธานเนี่ยเข้ามาเรียนโรงเรียนวัดอินทาราม ตอนนั้น มาเข้าม.4 นะครับ แล้วก็ เท่าที่จำได้เป็นเด็กผู้ชายที่แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเรียกเขาว่าคิงนะครับฉายา พอวิธานเนี่ยมาเข้าม.4 นะฮะ ช่วงที่เป็นเด็กชายวิธานเนี่ย ก็จะมี เพื่อน กลุ่มหนึ่งนะครับมีเจ้าหมึกเจ้าเต่าเจ้าวีเจ้ามดแดงเจ้าโจ้เจ้าเลี้ยงเจ้าประพัดเนี่ยเขาจะเป็นแก๊งเดียวกันแก๊งนี้จะชอบนั่งอยู่ริมหน้าต่างนะครับ นั่งอยู่ริมหน้าต่างคือใส่ใจสนใจเรียน สู้แถวหน้าไม่ได้อันนี้เป็นเด็กแถวกลางค่อนข้างมาข้างหลัง เด็กกลุ่มนี้ก็จะมีกิจกรรมหนึ่งเรียกว่าแซะนะครับผอ.วิธานจำได้ไหมว่าแซะคืออะไรนะครับเดี๋ยวช่วยไปถามผอ.วิธานทีหลังกิจกรรมที่สองที่ผมยังพอนึกได้ก็คือว่า เด็กชายวิธานพรหมสินธุศักดิ์เนี่ยเมื่อเข้ามาเรียนม.4 เนี่ย สิ่งที่เห็นบ่อยที่สุดคืออยู่ในสนามฟุตบอลนะครับ อยู่ในสนามฟุตบอลเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่ เต็มที่กับเรื่องกีฬานะครับ มีกิจกรรมหนึ่งเนี่ย ซึ่ง ผมคิดว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับก็คือ ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อตอนที่ เด็กชายวิธานจะจบ ชั้นม.6 เนี่ย เขา มีกิจกรรมไปกินข้าวนอกโรงเรียน มันมีร้านดังๆอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านหมงนะ ร้านหมงเนี่ยอยู่หน้าวัดโพนะฮะ เด็กผู้ชายกลุ่มนี้นะฮะ ก็ออกไปกินอาหารแล้วก็ มีคนโทรศัพท์เข้ามาในโรงเรียนว่า มีเด็กนักเรียนวัดอินทารามกลุ่มหนึ่งไปอยู่ในร้านหมง นะครับและมีกิจกรรมที่ผิดระเบียบอย่างหนึ่งอยู่ในร้านนั้น ตอนนั้นอาจารย์พิศณุเนี่ยเป็นครูเวรนะ แล้วก็ได้รับรายงานว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งไปทำกิจกรรมที่ผิดระเบียบโรงเรียนอย่างหนึ่ง ก็ มาถึงโรงเรียน ก็ถูกตีครับนะ เด็กแก๊งนี้ถูกตียกแก๊งเลยมี เด็กชายวิธานอยู่ในวันนั้นด้วยนะครับผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าโตขึ้นเด็กคนนั้นจะมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์ ไม่อย่างนั้นผมคงไม่ตีหรอกครับ ไม่รู้ว่าวิธานจำเรื่องนี้ได้หรือเปล่านะก็อยากจะบอก พวกเราว่า ผอ.วิธานเนี่ยสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยเป็นเด็กที่ มีลูกผสมนะฮะระหว่างทักษะชีวิตมีความเป็นอัจฉริยะของคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการผสมผสานกับคบเพื่อนได้ทุกแบบนะฮะเพราะฉะนั้น วิธานเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของคนที่มีทักษะชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เขาเป็นนักเรียนที่เรียนดีในวิชาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งขันรายการต่างๆทางวิชาการนะครับแล้วนำรางวัลชนะเลิศกลับมาโรงเรียนอยู่บ่อยครั้งนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเขามีทักษะการพูดการโต้วาทีที่ดีทักษะต่างๆที่หล่อหลอมมาจากวัยเด็กนะครับและการที่เป็นคนที่ คนใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ใฝ่ดีผสมผสานกันเนี่ยทำให้เขามีความโดดเด่นกว่าคนอื่นนะครับก็ยินดีด้วยครับท่านผอ.วิธาน ที่ได้รับการ แต่งตั้งให้ไปอยู่ในโรงเรียนที่มีสตอรี่มีประวัติศาสตร์ โรงเรียนดีที่สุดโรงหนึ่งของประเทศไทย ชื่นชมนะครับชื่นชมแล้วก็ยินดีก็โชคดีนะครับ